ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ครับ บ่าวศักดิ์ศรีรายงานราคาข้าวนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ข้าวที่ออกหลายที่สุดก็คงที่หนีไปไสบ่พ้นนะครับ เป็นข้าวมะลิดอกข 15 นะครับพี่น้องครับ ข้าวมะลิที่ออกไวนะครับพี่น้องครับ ส่วนมะลิใหญ่บ่ทันได้ตั้งราคาเลยครับพี่น้องครับ มะลิดอตั้งราคาเริ่มต้นที่ 13 บาท ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ มะลิดอลดลงเป็นอย่างมากครับพี่น้องครับ ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ราคาอยู่ที่ 12 บาทถึง 12 บาท 50 ทางอุบลราชธานีที่ครับพี่น้องครับ ลงเบิดจังหวัดเลยครับ 11 บาทกว่าเท่านั้นครับ เลยมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องทราบนะครับ ช่วงนี้ข้าวเหนียวหลายร้านบ่เปิดรับซื้อนะครับ เปิดรับซื้อกะถืกถืกครับพี่น้องครับ ทางอุบลราชธานีนี่ถืกแฮงสำหรับข้าวเหนียว 5 บาท 80 สตางค์ถึง 6 บาทครับพี่น้องครับ ตันละ 5,800 ถึง 6,000 บาทต่อตัน อันนี้สำหรับข้าวสดเด้อ สำหรับข้าวแห้งก็ 8 บาทเท่านั้นครับ 8,000 บาทต่อตัน สำหรับจังใดบ่าวศักดิ์ศรีก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่น้องที่กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ในขณะนี้ลงไวขนาดครับ ราคาครับ เฮามาเริ่มกันจากมะลิดอกข 15 ซึ่งปลูกในหลายพื้นที่ในภาคอีสานกันเลยนะครับพี่น้องครับ สกต. ชุมพลบุรีนะครับ สุรินทร์นะครับ เปิดรับซื้อที่กิโลละ 12.50 ตันละ 12,500 ครับพี่น้องครับ โรงสีทางอำเภอสตึกบุรีรัมย์ก็บ่น้อยหน้าครับพี่น้องครับ ทั้งโรงสีอยู่ในอำเภอและก็นอกอำเภอนะครับ รับซื้อที่กิโลกรัมละ 12 ถึง 12.50 ตันละ 12,000 ถึง 12,500 สำหรับข้าวมะลิดอกข 15 สดนะครับพี่น้อง หน้าปีเด้อ ส่วนทางอุบลราชธานีมีราคาดังต่อไปนี้นะครับพี่น้องครับ ลานบ้านแขมนะครับ ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลนะครับ ซื้อ 11 บาทจุด 25 ตันละ 11,250 ถึง 11.50 ตันละ 11,500 ครับพี่น้องครับ หรือทางอุบลเพิ่นเอิ้นเป็นแสนเด้อพี่น้องเด้อ แสนหนึ่งมี 120 กิโล แสนละ 1,350 ถึง 1,380 ครับ สหกรณ์เกษตรวิสัยครับพี่น้องครับ เปิดราคามาสวยเลยทีเดียวเลยครับพี่น้องครับ เกษตรวิสัยนี่อยู่ร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ 12.50 สำหรับข้าวมะลิสดหน้าปีครับ ตันละ 12,500 บาทครับ โรงสีเจียเม็ง อุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวนี้อยู่สาขาเดช อุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ รับซื้อบ่งามปานใดครับพี่น้อง 10 บาท 50 สตางค์สำหรับข้าวมะลิ กข 15 ตันละ 10,500 เท่านั้นครับพี่น้องครับ โรงสีเจียเม้งนะครับพี่น้องครับ สมาชิกเพิ่นหลายเด้อ พูนชวี บุญทลิก อุบลราชธานีครับ 10 บาท 83 สตางค์ ตันละ 10,830 ครับพี่น้องครับ วิทยาการเกษตรอ่างศิลา 10 บาท 75 สตางค์ ตันละ 10,750 นี่ก็ลงจากช่วงที่เขา13 บาทลงมาเหลือ 10 บาทกว่าๆแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าเขาหนองบัวฮีครับตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลซื้อข้าวมะลิดอกข15 11 บาท2 11.25 ครับพี่น้องครับตันละ 11,250 เพชรร้อยพาณิชย์ครับอุบลราชธานี 11 บาทตันละ 11,000 ครับแล้วก็เฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกอุบลราชธานีเปิดรับซื้อข้าวมะลิดอกข15 11 บาทครับพี่น้องครับส่วนโรงสีที่รับซื้อข้าวแห้งเนาะ อันนี้คือมะลิดอนะครับเด้อส่วนข้าวแห้งนี่เป็นจังสีได้บัด หลายๆโรงสีนะครับเห็นราคาข้าวสดเป็นแนวนี้ราคาข้าวแห้งก็ปิดรับซื้อก่อนปลดป้ายครับพี่น้องครับมีบางโรงสีที่ยังเปิดป้ายอยู่ให้เฮาเห็นอยู่นะครับก็สิมีมังกรทองศรีสะเกษ16 บาท 50 สตางค์ตันละ 16,500 สำหรับข้าวมะลินะครับมะลิแห้งเก่าความชื้นบ่เกิน 15% นะครับข้าวต้นบ่ต่ำกว่า 35 ก็คือข้าวงามแล้วครับพี่น้องครับถ้าเอาไปสีแล้วข้าวต้นบ่ถึง 35 กรัมนะครับต่อ100 กรัมนี่กะสิราคากะสิลดลงข้าวมุ่นลดลงนะครับพี่น้อง ตามคุณภาพของข้าวของเฮานะครับเนาะส่วนสหกรณ์ม่วง30อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีเองนะครับกะปรับเปลี่ยนนะครับในการรับซื้อข้าวมะลิแห้งเก่าเป็น15 บาทนะครับลดลงนะครับพี่น้องครับตันละ 15,000 ส่วนข้าวเหนียวกข6นะครับที่ทางอำเภอม่วง30เพิ่นซื้ออยู่นะครับสหกรณ์เพิ่นซื้อ8 บาท 30 สตางค์ตันละ 8,300 อันนี้คือข้าวเหนียวแห้งกข6นะครับความชื้นบ่เกิน 15% เพิ่นรับซื้ออยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับส่วนข้าวนาปรังนะครับ ข้าวนาปรังตามภูมิภาคต่างๆภาคอีสานเฮาก็มีหลายพื้นที่คือกันราคาก็บ่สู้ดีนะครับ 4,500 ถึง 5,000 บาทนะครับสำหรับข้าวนาปรังส่วนกข79ที่เคยมีราคานะครับพิษณุโลก 5,500 บาทต่อตันเพชรบูรณ์ 5,700 ถือว่าลงบักอย่างคักเลยนะครับสำหรับหอมปทุมนี่ข้าวที่ นับว่าร่องจาก ข้าวมะลิกับหอมปทุมแล้วครับพี่น้องครับหอมปทุมราคาโดดลงมาที่อุทัยธานี 6,200 บาทนครสวรรค์ 6,000 ถึง 6,300 แล้วก็ข้าวชัยนาทนะครับพี่น้องครับข้าวชัยนาทนี่ก็เม็ดงามเด้กำแพงเพชร 5,500 บาทต่อตันนะครับเป็นช่วงนี้นะครับบอกง่ายๆซะครับพี่น้องครับราคาข้าวก็บ่สู้ดี พี่น้องได้หลายคนก็ทวงถามมาว่าเป็นหยังราคาข้าวจึงลงไวแท้บ่าวศักดิ์ศรีนะครับเพราะว่าบ่าวศักดิ์ศรีช่วงนี้ยากบ่ค่อยได้มารายงานราคาข้าวทั้งช่องทางของ YouTube นะครับพี่น้องครับนี่ก็เริ่มมีเวลาก็กลับมาบอกเล่าเรื่องราวราคาข้าวให้กับพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยก็สิได้รายงานให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องได้รับทราบทุกมื้อทุกมื้อแล้วก็ลงแนวนี้นะครับบ่เป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกรเลยเพราะว่าหนี้สินที่สิถ่าอยู่จักหน่อยนี่เดือนพฤศจิกาธันวานะก็ว่าธกสได้ครับพี่น้องครับราคาข้าวปีนี้ลงมาลงบ่พอผลผลิตทางการเกษตรนะครับปีนี้ บางหม่องฝนดีโพดดีโพยดอกห้ำเกสรนะครับฝนน่ะมันมาตกห้ำเกสรของดอกเขาเฮ็ดให้เขานี่ลีบนี่ร่วงนะครับพี่น้องครับแล้วก็บางหม่องแล้งแล้งโพดแล้งเหลือบางหม่องน้ำท่วมท่วมอยู่เป็นอาทิตย์2อาทิตย์เขาก็ตายผลผลิตเขาหน่อยราคาก็ยังมาฉุดลงมาแนวนี้นะครับต้นทุนของเกษตรกรปีนี้นับว่าแบกรับภาระบ่แม่นน้อยๆคือกันครับพี่น้องครับเอ้าบ่าวศักดิ์ศรีก็เป็นกำลังใจป่านนี้กลับมาทำงานตรงรายงานราคาข้าวให้พี่น้องอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับพี่น้องครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อหน้าเฮามารายงานราคาข้าวให้ฟังกันอีกต่อไปครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ